อย่าเพิ่งนะ
ปิดประตูให้มันสนิทสิลูกปิดประตูรั้วให้มันสนิท เดี๋ยวมันจะวิ่งออกไปข้างนอกแล้วรถจะวิ่งมามันจะเฉี่ยวพอดีมันจะ เบรกไม่อยู่ปิดประตูกัน
เฮ้ยทำไมกล้องมันเหมือนพิมพ์แตกเลย
กล้องชัดเอ้ย เลนส์มันโดนไอ้คราบอันนี้เปล่าเพราะเลนส์มันหนูไม่ค่อยชัด
พ่อจะขับไปนู่นนะ เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบ เอาใหม่นะเอ้ยนี่ไงเขาอุ่นให้ละ เมื่อกี้ผิดหน่อย
หิวข้าวเลยพ่อกินมาม่าไม่อยู่ท้อง
ตามมาตามมา
มานี่มาไปแล้ว
โอ๊ยทำไมไม่ยอมตามมา
เดี๋ยว stop กันนาทีกว่าแล้วเดี๋ยวโพสต์ลงมันจะ เอามา ทุกจำไว้นะเวลาเล่นทุกครั้งต้องปิดประตูรั้วทุกครั้ง ถ้าวิ่งออกไปรถมาอย่างเงี้ยมันจะเฉี่ยว
เมื่อกี้มันมีใครเรียกเลยอ่ะ
พอจะปิดแล้วโอเคแค่นี้ก่อน โอ้เห็นไหมพิมพ์ อ๋อมันเบลอเมื่อกี้มันเบลอ
พ่อก็ต้องตัดจบตอนที่มันไป